การสอนลูกให้เป็นเศรษฐีนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ลองทำตามวิธีนี้นะคะ สี่ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องสอนเรื่องการสร้างนิสัยการเงินที่ดี เริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ต้องสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเงินทั้งสามด้านให้ลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาเงิน การใช้เงิน หรือการออมเงิน เพื่อให้ลูกรู้จักการวางแผนการเงินของตัวเองได้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ลูกต้องรู้จักการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ลูกจำเป็นต้องมีเป้าหมาย ที่ชัดเจนและใส่เหตุผลให้กับเป้าหมายนั้น ซึ่งจะทำให้เป้าหมายของลูกนั้นมีความหมายและหนักแน่นยิ่งขึ้นในการที่จะทำให้ลูกไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม อันนี้สำคัญนะคะ ลูกจะต้องเสาะหาความรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ได้ค่ะ และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนนี้คือการมีวินัยและการอดทนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เรื่องการมีวินัยและการอดทนเนี่ย สามารถใช้ใกล้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะ นี่คือสี่ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ในการสอนลูกเพื่อให้เป็นเศรษฐี ลองไปทำดูนะคะ